หมูปิ้งเนี่ยมันก็มีหลายร้านทำไมเลือกร้านเนี้ยครับพี่
ผมว่าร้านนี้เป็นมันอร่อยครับ
ไป
อร่อยรสชาติ
อร่อยอร่อยอร่อย
แม่ค้าน่ารักด้วย
ใช่ใช่ไม่
กี่ไม้นะคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบไม้เลยเหรอคะ
อ๋ออันนี้คือแบบมันนุ่มแล้วมันอร่อยดีอะค่ะ
ถ้าเรากินไม่หมดก็มีตัวช่วยค่ะ <laughs> ตามลงมาดูดิน่ารักมากเลยเดี๋ยวให้กินนะลูกนะขอรีวิวแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ ถนนบ้านไทรม้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาที่จะเป็นไทรม้าซอยสิบเอ็ดนะคะ คือวันนี้ยังรู้สึกง่วงอยู่เลยเพราะเมื่อคืนนอนดึกมากอ่ะ
อันนี้มันต้องมาเช้าไงเพราะว่าในรีวิวอะเขาบอกว่าถ้าตื่นสายอะอดกิน
เออ โอ้โหมันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้งั้นอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่านะคะแต่ก่อนจะไปนะคะฝากทุกคนนะคะ <laughs> ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์กันด้วยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะไปก่อนนะไม่ใช่ไปก่อนนะคะ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างรถ หมูปิ้งแล้วนะคะแต่ว่าไม่ใช่หมอกนะคะไม่หนาวด้วยยังร้อนอยู่แต่ว่ามันคือควันค่ะขโมงมากเลย สวัสดีค่ะแม่แม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกำไรค่ะ
โอ้โห ชื่อแม่น่ารักเนาะอย่างนี้แม่ก็กำไรทุกวันเลย
จ้า ค่ะ
แม่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตลาดนัดยายถม
ตลาดนัดยายถม
ใช่ตลาดนัดเช้าตอนเช้ายายถม
อ๋อ ค่ะค่ะ แม่กำไรเปิดร้านกี่โมง
เปิดก็ออกมานี่ก็ ตีห้าครึ่ง
โอ้ตีห้าครึ่งแล้วขายถึงกี่โมงคะ
สิบโมงค่ะ
ตีห้าครึ่งถึงสิบโมงไม่ถึงไม่ถึงสิบโมงคือขายดีมากเหรอคะแล้วมันหมดเร็วหรือว่า
ทีก็ไม่ถึงสิบโมงก็หมด หมดหมดก่อนปิดออเดอร์สิบโมงอ่ะ
หรือ มันมีแต่หมูปิ้งเหรอคะที่แม่ขายอ่ะ
มีหมูมีไก่มีหลายอย่าง เปิดร้านดู
เปิดลังดูแม่บอกให้เปิดลังดู โอ้โหเรียงมาอย่างดีตับไก่ปีกน่อง
ค่ะตับไก่ปีกน่องตูด
ค่ะ ไม้เท่าไหร่คะตอนนี้
ไม้ละสิบบาท
อ่าแล้วเมื่อก่อนนะคะ
เมื่อก่อนหกบาท
ขึ้นมานานยังคะ
ขึ้นเพิ่งได้อาทิตย์
โอ้
สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
ขึ้นแบบสดๆนี่เกี่ยวกับไอ้ไอ้หมูแพงไหม
ใช่หมูขึ้นขึ้นสองร้อยกว่าแม่ก็เลยสู้ไม่ไหวงานไหนจ่าย
อ๋อ แต่ที่เราเห็นลูกค้าประจำมามีอยู่หนึ่งนะนะดูดิ นี่ก็ลูกค้าประจำแม่แม่กำไรแนะนำ บอกมารอแต่หน้าตาใจดีมาก แม่กำไรขาหมูปิ้งของแม่กำไรเนี่ยเป็นสูตรอะไรเหรอคะ
สูตรก็ต้องสมัยแม่
เออ
แม่แม่ สอนมาก็จำแล้วก็เราเพิ่มเติมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชิมชิมตลอดชิมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
รสชาติกลมกล่อมอะไร
แล้วมันแตกต่างจากหมูปิ้งปัจจุบันไหม
ปัจจุบันมันผสมนมสดอันนี้ของเราใส่กะทินะ
อ๋อเหรอคะ
อันนั้นนมสดแล้วก็มันมันมัน
ค่ะ
ตับสิ
คือหมายความว่าเราใส่กะทิตอนไหนคะแม่
ตอนหมักตอนหมักแล้วก็ตอนชุบ
ตอนหมัก ตอนชุบ
ชุบเนี่ย
อ๋อ ตอนปิ้ง
ตอนปิ้งด้วยแล้วก็หมักก็ใส่ไปด้วย
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เอามาทาทาใช่ไหมคะ
มันก็นุ่ม
อ๋อค่ะ
พี่ครับ
ครับ
หมูปิ้งเห็นมันก็มีหลายร้านทำไมเลือกร้านเนี้ยครับพี่
ผมว่าร้านนี้เป็นมันอร่อยครับ
อร่อยรสชาติ
อร่อยอร่อยอร่อย
แม่ค้าน่ารักด้วย
ใช่ใช่แม่ค้าเขามีชื่อเสียงขายมานานแล้ว
อ๋อค่ะ ได้แล้ว ขายหมูเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้ววันหนึ่งประมาณกี่โลอ่ะ
ทั้งหมด สามสิบโล
สามสิบโลหมดทุกวัน
หมดทุกวันของหลานที่เอาไปแยกไม่ไม่เกี่ยว
ค่ะ อ๋อ เห็นน้องอ่ะ สั่งเยอะมากเลยตั้งกี่ไม้นะคะ
สามสิบค่ะ
สามสิบไม้เลยเหรอคะ หนูเอาไปทานหลายคนเหรอคะ
ใช่ค่ะทานกันที่บ้าน
อ๋อมาซื้อบ่อยไหม
บ่อยอะค่ะ
เหรอคะทำไมถึงเลือกของแม่กำไรเหรอ
อ๋ออันนี้คือแบบมันนุ่มแล้วมันอร่อยดีอะค่ะ
เออเออแล้วเวลาเราทานเนี่ยเราเลือกอะไรคะไก่หรือหมูหรือ
เลือกหมูค่ะ
ตอนนี้เจ็ดโมงนิดๆนะเนาะคนเริ่มเยอะแล้ว เราไม่รบกวนแม่กำไรดีกว่า แต่วันนี้เราว่าเราเน้นไปที่หมูหมูเลยดีกว่า ได้มาแล้วนะคะ เนี่ยจะมีไก่แล้วก็หมูแล้วก็ตับนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะ ถ้าเรากินไม่หมดก็มีตัวช่วยค่ะ <laughs> ตามลงมาดูดิน่ารักมากเลย เดี๋ยวให้กินนะลูกนะ ขอรีวิวแป๊บนึง เดี๋ยวชิมเลยดีกว่า อืม คำนี้ขอจิ้มน้ำจิ้มหน่อย อร่อยเนอะก็หมูของแม่กำไรอะนะคะเขาก็จะมีความแบบหวานๆเค็มๆแบบมันๆแบบเรียกได้ว่ากลมกล่อมอะแล้วก็เอ่อพอลองกินเข้าไปแล้วอะมันจะมีความแบบหอมแล้วก็แบบ หอมของแบบเครื่องเครื่องหมักหรือเครื่องเทศอะที่เขาหมักไว้เองอะนะคะแล้วก็มีความเผ็ดจางๆของพริกไทยอะแต่หอมอะค่ะถ้าใครที่ชอบรสจัดจ้านนะคะจิ้มแจ่วเลยค่ะเพราะแจ่วเขาอะรสจัดมาก แจ่วจะเผ็ดนะคะเพราะว่า
เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดเพราะว่าเขาใส่พริกป่นเนี่ยเนี่ยดูดิแต่เราว่าต้องกินกับข้าวเหนียวนะ <laughs> ไม่งั้นมันก็แบบมันก็จะเค็มเกินไปนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะแจ่ว อืมอร่อย ชิ้นนี้จะมีติดมันนิดนึง อืมอร่อยว่ะ มันมันมันโดนมันเหมือนมันน่ะมันหมูอ่ะมันโดนแบบความร้อนนะย่างจนมันเกรียมๆอ่ะนึกออกปะแล้วพอกินเข้าไปอ่ะมันจะมีความหอมแล้วก็มัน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 จะแตกอยู่ในปากนิดๆแต่ผสมกับตัวเนื้อหมูที่มันมีรสชาติที่แบบเค็มๆหวานๆน่ะกินกับข้าวเหนียวอ่ะโหโคตรอร่อยเลยอ่ะอ่ะต่อไปเป็นตับนะคะมีความเกรียมๆนิดนึงนะชิ้นแบบ
เฮ้ยไก่ไก่
ก็ไก่ไงเอาเหรอ
เฮ้ยนี่มันตับ
เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะต่อไปเป็นไก่นะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความเกรียมๆนิดนึงชิ้นใหญ่อยู่เลยอ่ะหนึ่งเขาจะมีสามสามตอน <laughs> ตอนหนึ่งนี่น่าจะหนึ่งคำได้ดูนะเอาเลยนะ อืม ไม่มีกระดูกอ่ะ ใช่ป่ะ
เนื้อไก่ล้วน
เฮ้ยมันอร่อยว่ะ คือเขาย่างเกรียมกำลังดีเลยอะค่ะ แล้วมันมีความกรอบของหนังด้วยอะเฉยเลยอะแล้วเนื้อไก่มันก็นุ่มอะอันนี้นะเป็นพระเอกนะ อันนี้ <laughs> เป็นผู้ช่วยพระเอก ทีนี้มาดูดาราสมทบ ตับค่ะตับ ดาราสมทบค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยอร่อยอะ เอาจริงๆนะสามอันเนี้ยหมูไก่ตับเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเป็นแบบดนตรีก็เป็นบอยแบนด์ได้เลยอะแท็กทีมมาด้วยกันสามอย่างนะอร่อยทุกอย่าง ก็ตะกี้กินเรียกน้ำย่อยไปนะคะแล้วก็หิ้วกลับบ้านอีกเยอะเลยนะคะเพราะว่าเห็นน้องคนตะกี้สามสิบไม้เราเลยต้องแบบสั่งเติมเข้าไปอีกเยอะๆเลยก็ถ้าใครอยากมากินตรงนี้นะคะหาง่ายๆเลยค่ะซอยไทรม้าเอ่อสิบเอ็ดนะคะแล้วก็จอดรถตรงเซเว่นแล้วก็เดินไปเลยค่ะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะว่าอยากกินหมูแค่ไหนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปกินของอร่อยๆร้านเด็ดๆที่เราคัดเลือกมาอีกเยอะแยะเลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย